เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้องจ้า นี่ เห็ดไข่เห็ดนาแร่เห็ดหน้าแร่เนาะบ่มีหนอนดอกเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งให้เบิ่งบ่มีหนอน ไม่มีหนอนโอเคเอาได้ น้องพี่น้อง เอาได้บ่ ดอกบางใหญ่มีหอดหมด อืม อันนี้น้อยๆนี่โอ้ยอย่ามันค่อยเหยียบหัวมันพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งดำแต่ตัวแหนกอะ ยุ่มนี่ได้ สาม ที่ทางที่ออกมาเด้อพี่น้อง นำทาง หวานดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้บ่บุโอ้ยถือกิน นี่นี่กำลังเป็นลูกกันแมงดินมาเนี่ยพี่น้องกำลังแผ่พันธุ์เป็นลูก หาใหม่มาเขี่ยวก่อน นี่ ถือกินพี่น้องเอาคือเก่าละย่ามอึดอยากเนาะ เอามาให้หมูเจ้าเบิ่ง เอาไปเบิ่งไข่ไก่นี่ พุ่นอะคอยสะออน เห็ดเผิงบ่มีมีแต่เห็ดแนวนี้พี่น้องเห็ดเฮาบ่กิน พุ่น อันนี้ แมนเบิด เป็นใจเลยพี่น้อง ดอกปักใหญ่ ป๊าดพุ่นอะ หมู่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ค่ายเห็ดก้นโคกเลย เห็นว่าเอาให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นอะ พุ่นอะพี่น้อง กอดกันเป็นหมู่คือจังกินบ่ได้ล่ะเฮ้อ พุ่นอะหมู่หนึ่งอะ เห็นบ่พี่น้องยังหุยอยู่พุ่น แต่เป็นสีเหลืองเด้อว่ามันสีขาว อันนี้ดอกหนึ่งเอามาให้เบิ่งมาให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งอัน เห็ดกินบ่ได้เนาะมันออกหลายเนาะ เห็ดเผิงมันบ่มี มันบ่ได้ มันบ่ออกต้องรออีกก่อนเห็ดเผิงรออีกจักสองอาทิตย์เพราะว่ามันฝนหึมแห้งเนาะ ให้เอาเห็ดอันนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง มาพออีกแล้วพี่น้องเห็ดกินบ่ได้สรุปแล้วมีแต่เห็ดกินบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้พุ่นน่ะ มาพออีกหมู่บักใหญ่พี่น้อง บ่เคยกินเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นหยังสะออนสะออนธรรมชาติพี่น้องพุ่นน่ะ ไผหูบอกในเด้อเป็นเห็ดอีหยังพี่น้องอยากหูซื้อเดี๋ยวต้องไปเบิ่งในหนังสือเนาะน่ะมันคล้ายๆเห็ดก้นโคกได้พี่น้องแต่ว่าดอกสีเหลืองๆ พุ่น ดอกสีเหลืองๆ เป็นลักษณะนี้ เป็นหมู่เลยพี่น้อง อันนี้ต้องหาเบิ่งซื้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังได้พี่น้องนี่ บ่บายเด้บ่ฮู้บ่บาย อันนี้ ไม่รู้ไม่ไม่ชี้ไม่ชูไม่รู้ไม่บาย ออกเต็มอยู่พี่น้องเอามาให้พี่น้องทางอ่า ทางบ้านเฮาเบิ่งเนาะว่าเป็นเห็ดอีหยัง สิออกแข็งๆในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ออกแข็งๆจักหน่อย บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังคุณคุณพี่หาเนี่ยเราจะบอกประจำว่าถ้าบ่เจ้าของบ่รู้จักเฮ็ดกินจะเอาให้พี่น้องเบิ่งพะนะข่อยก็บอกว่าข่อยกินบ่ได้แล้วบ่อยากให้ทายเอาเห็ดเบีย เห็ดที่ว่าเฮาบ่กินแต่ว่าทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังเด้อพี่น้อง ก็เลยมาให้เบิ่งว่ายามเห็ดออกสิมีซัมมาปีคือบ้านเฮาซั่นเด้ อันนี้อันนี้แม่นหยังนี่อีกหมู่หนึงนี่พี่น้องเห็นบ่ อีกหมู่หนึ่งเอามาให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง ข่อยบ่รู้ดอกว่าเป็นเห็ดอีหยัง ซ้ำใดซ้ำหนึ่งข่อยบ่ฮู้ข่อยก็บ่กินเด้พุ่นน่ะดอกบ่ไงเอาความงามมาให้เบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวสิปีนให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ข่อยบ่บายเด้ มันคล้ายๆอ่ะเห็ดก้นโคกแต่มันเป็นสีเหลืองพี่น้อง นี่เป็นลักษณะนี่เห็นบ่ให้เบิ่งไกลๆ เห็ดกินบ่อึดดอกเนาะเฮาคันว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่กินเนาะพี่น้อง มันบ่คุ้มค่า นี่แหละพี่น้องหมู่เจ้าหูบอกซื้อในเด้อค่ะเด้อ บอกซื้อในเด้อข่อยว่ามันงามแม่มันคือเห็ดก้นโคกแม่แต่ว่าเป็นสีเหลืองเด้พี่น้อง นี่ บ่ได้ทำร้ายเด้พี่น้องเอามาให้เบิ่งนี่ บอกความงามความสวยของเพิ่นเนาะ นี่ พุ่นอะเป็นหมูออกมาจังซี่เลยพี่น้องจ๋า ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะเอามาให้ดูค่ะ ถือกินพี่น้องเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองถูกกินค่ะ เนี่ยพี่น้องเสร็จภารกิจของวันนี้ ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ นี่ แต่ว่าเหลืองงามงาม ได้เห็ดรวมเด้อค่ะเด้อมีเห็ดอ่า มีเห็ด เพิงหวานนี่เพิงหวาน แล้วก็เห็ดอ่า อันนี้เห็ดไข่มุกพี่น้องอันนี้เห็ดไข่มุก อันนี้ก็เห็ดกอเนาะ เห็ดอันเห็ดน้ำหมาก เอาเห็ดท่านดอกหนึ่งพี่น้องจ้าเห็ดท่านดอกหนึ่ง จะไปอันแกงร่วมกัน อันนี้ก็ขาลาย ผึ่งหวานอ้วนตุ๊ปุ โอเคเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกการกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อท่านเหตุให้ตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอบคุณได้หลายค่ะ บ๊ายบายจุบจุบ วิดีโอโคเซปนี่นี่นะ